ตอนที่ 2818 เสน่ห์อันเยือกเย็น แน่นอนว่าคำพูดของจักรพรรดิองค์ที่สองจบลงแล้ว และเทพปีศาจได้ผ่านศีรษะของพวกเขาไปแล้ว และลงจอดบนซากจักรกลที่อยู่ไม่ไกล การไล่ล่าเทพอสูรอีกประเภทหนึ่งรีบวิ่งไป และเห็นจักรพรรดิทั้งสอง แต่พวกเขาตกตะลึงกับลำแสงสีชมพูโดยตรง ลักษณะที่แตกต่างกันนั้นแปลกมากตัวเรือนเป็นสีชมพูโปร่งแสง แต่ต่างจากคริสตัลตรงที่เหมือนโลหะโปร่งแสงมากกว่า ตัวสีชมพูเหมือนกินยักษ์สีชมพูส่วนลำตัวท่อนล่างเหมือนปลาหมึกมีหนวด9เส้น มันดูแปลกมาก เมื่อเห็นลำแสงสีชมพูในดอกไม้ทิพย์จักรพรรดิองค์ที่สองก็เปิดตัวพลังเวลาของเขาทันทีทันใดนั้นความเร็วของลำแสงสีชมพูก็ช้าลงมาก และทุกคนมีโอกาสที่จะตอบสนอง หลบออก ฉันเห็นลำแสงสีชมพูตกลงมาบนหยดน้ำขนาดใหญ่ และทันใดนั้นก็ตัดทรายแข็งเป็นคูลึกอย่างเรียบร้อยเหมือนมีดเลเซอร์ที่ตัดผ่านมา ใบหน้าของผู้คนเปลี่ยนไปอย่างมาก ทรายที่นี่แข็งมาก พวกเขาชัดเจนมาก ลำแสงสีชมพูตัดรอยลึกที่ลึกลงไป3 หรือ 4 เมตรภายใต้การระเบิด พลังแบบนี้พอจะเข้ากับผีเสื้อได้ จักรพรรดิองค์ที่สองของชั้นเรียน เรารีบไป จักรพรรดิองค์ที่สองคลี่สนามเวลาของเขาชะลอการไหลเวียนของเวลารอบตัวมนุษย์ต่างดาว และตะโกนใส่พวกเขา ความเร็วของต่างกันค่อนข้างช้า ทุกคนต้องการที่จะคว้าโอกาสนี้ แต่เมื่อเห็นหนวดโลหะโปร่งแสง9เส้นของสายพันธุ์ที่แตกต่างกันเพิ่มขึ้น บนหนวดเหล่านั้นมีสิ่งที่กลมเหมือนหน่อมีแถวเติบโตเหนือหนวด ในวินาทีถัดมาฉันเห็นว่าแผ่นดิสบนหนวดรวมตัวเป็นลำแสงสีชมพู และแถวของลำแสงสีชมพูจะไขว้กันในพริบตาราวกับว่าโดยทั่วไปแล้วตะข่ายเลเซอร์ถูกห่อหุ้มเข้าหาแฮนเซน ภายใต้ลำแสงสีชมพูจำนวนมากแม้ว่าความเร็วจะช้ากว่า แต่ก็ไม่สามารถหลบได้ ตามฉันไปทำลายลำแสง จักรพรรดิองค์ที่สองกรีดร้อง และโซ่คำสั่งของร่างกายของเขาควบแน่นบนดาบศักดิ์สิทธิ์และกระแทกเข้ากับลำแสงสีชมพู เมงไล่ เป่าฉิน เป่าหญิง และรอนโด ยังใช้พลังที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเขาในการลอบเข้าไปในตะข่ายลำแสงกับจักรพรรดิที่สอง ตูม พลังแห่งความหวาดกลัวระเบิดออก และลำแสงก็ถูกพวกเขาทุบ แต่จักรพรรดิองค์ที่สองก็ถูกกระแทกอย่างแรง และพื้นก็แตก เมงไล่ และคนอื่นๆกำลังมอง และร่างกายก็ถูกกดลงไปในทราย แม้ว่าตะข่ายจะหัก แต่ตอนนี้พวกเขาไม่มีความสามารถสำรองที่จะรีบออกไป พวกเขาไม่รอให้พวกเขาปีนขึ้นจากทราย มนุษย์ต่างดาวอีกด้านหนึ่งยกหนวดขึ้น และแถวของลำแสงสีชมพูก็ตกลงมาอีกครั้ง ปากของจักรพรรดิองค์ที่สองตะโกนขึ้นบนท้องฟ้า และดาบก็ทะลุท้องฟ้า ในบรรดาผู้คนมีเพียงสองจักรพรรดิเท่านั้นที่แทบจะไม่สามารถต่อสู้กับคนแปลกหน้าได้ น่าเสียดายที่จักรพรรดิองค์ที่สองเก่งเรื่องพลังเวลาไม่ใช่พลังทำลายล้าง แม้ว่าเขาจะสามารถใช้พลังของเวลาในการควบคุมความแตกต่างเพื่อไม่ให้มนุษย์ต่างดาวโจมตีเขาได้ แต่ดาบของเขาอยู่บนเอเลี่ยนเพียงไม่กี่รอยตื้นๆก็ไม่สามารถทำลายได้ ใครๆก็ดูได้ หากจักรพรรดิองค์ที่สองยังคงต่อสู้ต่อไปเมื่อพลังหมดไป และไม่สามารถควบคุมขอบเขตเวลาได้ก็จะต้องพ่ายแพ้ คุณสิ่งมีชีวิตที่ต่ำกว่ากล้าอวดฉลาดต่อหน้าพระบุตรของพระเจ้าฉันไม่รู้ จริงๆว่าจะอยู่และตายได้อย่างไร ตราบใดที่คุณทำงานเพื่อบุตรของพระเจ้าคุณยังสามารถให้มีชีวิตอยู่เนื่องจากคุณกำลังมองหาความตายคุณไม่สามารถตำหนิพระบุตรของพระเจ้าองค์นี้ได้ปีศาจมองไปที่จักรพรรดิองค์ที่สองและกล่าวอย่างดูถูก พี่ชายสี่คนคุณไปหนีแยกกันและหนีไปหนึ่งคนสองจักรพรรดิตะโกน พี่ชายคนที่สองฉันจะช่วยคุณเมงไล่เกิดอารมณ์รุนแรงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าเขาเพิ่งได้รับการเลื่อนระดับไปสู่ระดับการทำลายล้างแต่ปีศาจงูเก้าหัวที่ใช้เป็นอาวุธก็ถูกทำลายมันห่างไกลจากคู่ต่อสู้ที่แปลกประหลาดฉันไม่เต็มใจที่จะออกจากที่นี่เมื่อจักรพรรดิแตกออกฉันจะรีบไปทำงานหนักประการที่สี่เราทุกคนจะตายที่นี่ไม่ได้ต้องมีคนกลับไปบอกเธอว่าใครจะเป็นศัตรูกับจักรพรรดิของเราต้องรายงานการแก้แค้นครั้งนี้จักรพรรดิองค์ที่สองและการเข้าสุดหนัดแบบต่างๆนั่นก็น่าจะเป็นพี่ชายคนที่สองเช่นกันคุณไปคุณมีโอกาสที่ดีที่สุดที่จะกลับไปมีชีวิตอีกครั้งเมงไล่กล่าวว่าผู้คนได้รีบขึ้นไปด้านบนแล้วโดยใช้ปืนฉีดที่แตกต่างกันเช่นหนามมังกรปีศาจไปยังตัวประหลาดพี่สองสุดยอด ไปก่อนกลับไปก่อนสิ่งนี้ต้องรายงานให้ฉันทราบคุณยอด อะไรคือสิ่งที่ยอดเยี่ยมของคุณจักรพรรดิองค์ที่สองบินไปที่ด้านข้างของเมงไล่และสนามเวลาก็ตกลงมาที่เขาในเวลาเดียวกันทำให้เมงไล่ช้าลงตามความเร็วของสัตว์ต่างดาวลุงเออหวงคว้าเมงไล่และชี้ให้พวกเขาไปที่เป่าหญิงและพูดว่า คุณเดินกับคนที่สีโปรดจำไว้ว่าก่อนที่จะกลับไปหาจักรพรรดิต้องไม่ทิ้งผงเซามิกไว้สองพี่น้องเมงไล่ต้องการดิ้นรนแต่พบว่าร่างกายของเขาถูกปิดผนึกและเขาก็อดไม่ได้ที่จะร้องว่าพี่ชายคนที่สองถ้าคุณไม่จากไปก็พึ่งพวกเราเราจะอยู่ออกจากสนามแห่งดาวมรณะได้อย่างไร ยังไงก็ตาม เรียกคิง ก็ตายไม่ทิ้งก็ตายดีกว่าสู้กับพวกมัน จักรพรรดิองค์ที่สองต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เขาฟังรอยยิ้มของปีศาจ คุณไม่จำเป็นต้องต่อสู้คุณต้องตายไปทีละคนที่นี่มีมากกว่าหนึ่งคนเมื่อฟังปีศาจดอกบัวจักรพรรดิที่สองก็เปลี่ยนสีหน้าทันที ในวินาทีต่อมาฉันฟังเพียงเทพปีศาจเท่านั้น และเสียงหวีดหวิวเหมือนฟ้าร้องกลิ้งทอดยาวไปหลายหมื่นไมล์นำไปสู่เสียงสะท้อนอย่างต่อเนื่องรอบๆใช้เวลาไม่นานในการดึงดูดมนุษย์ต่างดาวนับหมื่นไมล์แม้ว่ามันจะไม่รุนแรงเท่าเสน่ห์ของแสงเย็นนี้ แต่ก็เพียงพอที่จะฆ่าคุณได้ปีศาจกล่าวด้วยเสียงเยาะเย้ยใบหน้าของจักรพรรดิองค์ที่สองมีความทุกข์ยาก และเขากล่าวด้วยรอยยิ้มที่แข็งแกร่ง เทพปีศาจข้ารอเจ้าโดยปราศจากความเกลียดชังทำไมเจ้าต้องประหารพวกข้าด้วยตอนนี้ข้ากลัวว่ามันจะสายเกินไปถ้าเจ้าตามข้าเจ้าจะตายกับศัตรูเจ้าจะกล้าเป็นศัตรูกับลูกชายคนนี้พวกเจ้าจะต้องตายทั้งหมด ปีศาจดอกบัว กล่าวด้วยการแสดงออก หน้าตาทุกคนไม่ได้หน้าตาดี แม้ว่าพวกเขาจะไม่เห็นความแปลกแยกใดๆ แต่พวกเขาก็สามารถได้ยินเสียงของสัตว์ร้ายที่น่ากลัวได้ในระยะไกล เห็นได้ชัดว่ามีมนุษย์ต่างดาวที่น่ากลัวไม่กี่ตัวเข้ามาใกล้ด้านนี้ ทันใดนั้นจักรพรรดิองค์ที่สองก็ยิ้ม พี่ชายสี่คนดูเหมือนว่าพี่น้องของเราจะฆ่าพวกเขาในวันนี้ เมื่อจักรพรรดิองค์ที่สองกล่าวเขาก็ยกเลิกการห้ามเมงไล่ เขารู้ด้วยว่าวันนี้พวกเขากลัวสถานการณ์ที่ตายแล้ว และยังมีชีวิตอยู่ พี่ชายคนที่สองคุณ และฉันร่วมมือกัน และฆ่าเขาทั่วท้องฟ้า เมงไล่รีบถือปืนยาว ลุงสองคนฉันมาที่นี่เพื่อช่วยคุณ หานเซินรู้ว่าเขาถึงจุดจบของชีวิตและความตาย และตอนนี้ลังเลที่จะเรียกวิญญาณอสูรหมาป่าดวงดาวมือข้างหนึ่งถือ ของวิญญาณอสูรผีพรายก็รีบวิ่งขึ้นไปด้วย จักรพรรดิองค์ที่สองไม่คิดว่าแฮนเซนจะช่วยได้ แต่เพราะเขารู้ว่าสงครามครั้งนี้เกือบจะมีคนตายไม่มีความแตกต่างเพียงแค่ความแตกต่างระหว่างความตายก่อนกำหนด และความตายตอนปลายไม่มีคำพูดใดที่จะหยุดแฮนเซนได้
ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะพยายามลงคลิปเร็วๆค่ะ สามารถโดเนทเป็นกำลังใจให้ได้ตามเลขบัญชีใต้คลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ